พนมมือขึ้นพนมมือขึ้นเออ
หายไหม
อ้าวอ้าว
โอเคไหมออกยัง
เยี่ยมเยี่ยมหายแล้ว
ออกแล้ว
ยังไง
ออกแล้วมันไปแล้ว
เออไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วเออ
ไปทำอะไรเขาอะเขาเลยมาเข้าตัวเราเนี่ยเราไปทำอะไรเขาไว้
กลับห้องนะ โอเคไปลุก
เป็นไงพี่ดีขึ้นไหม
ขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวไปส่งอ่ะลุกไป
ไม่ได้วิ่งเลยเดินมาอย่างเดียวแล้วก็ร้อง
เออรู้เรื่องเลยตำรวจทุกท่านช่วย
หายแล้วหายแล้วมันมันออกไปแล้ว
เดินดีๆเดินตรงๆเออ
เดี๋ยวไปส่งนะ
เขาได้บอกอะไรบ้างไหมว่าเขาเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
ผีผีอย่างเดียว
อ๋อบอกเขาว่าเจอผี
เขาบอกว่าผมก็เลยบอกว่าให้เขาใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆเขาก็คุยเขาบอกผีผีผีแล้วก็เดินร้องมาเนี่ย
ครับ อาการเขาเป็นยังไงครับ กลัว
กลัวมากเลย กระโดด